ไม่ทางด้านซ้ายชัดชัยเรียบดีเรียบร้อยครับโอ้โห1-0ครับ1 วิ 1 นาที 20 วินาทีแจกช่วยไหมแจกครับแจกแน่นอนครับเอา สุทินเล่นอยู่กับอานนท์นี่ครับโอ้โหเล่นอยู่ที่ณัฐพงศ์ เวงซิตี้ครับถ้าไปซื้อหน้าสนามนะทางด้านพนรงค์ไหลขึ้นมาให้ณัฐพงศ์ย้อนกลับมาตรงกลางและชัดชัยลูกนี้โอ้ไม่ หลอกด้วยสายตาจะชงให้ชัดชัยและตวัดยิงด้วยขวาครับบอลอยู่ที่ชัดชัยชัดชัยลากเข้าไปชัดชัยเข้าซ้ายแต่บอลลูกนี้ผู้รักษาประตูออกมาไม่ได้ยกเลิกนะครับเตะตามปกตินะครับ สวัสดีครับโค้ชอันครับโค้ชอันหัวหินจูเนียร์ก็กำลังรับชมอยู่นี่ก็เอ้าลูกนี้อ้าว ธนโรจน์ครับ เป็นประตูนะครับสตาฟทีมงานของ เอาธนโรจน์ ตู้ไล่มาวุฒิพงษ์ธนโรจน์ฝากไว้ที่ชัดชัยจริงลูกนี้3-0โอ้โหครับวันนี้ชัดชัยถ้าไม่โดนเปลี่ยนตัวออกมามือล้นทำแม็กเจอกับ ร้อยตำรวจเอกครับยุทธการแล้วครับมาที่สงกรานต์ดวงน้อยสงกรานต์ดวงน้อยแต่เข้าขาขวาโยกกลับเข้าไปตรงกลางและลูกนี้เปิดเจ้าเจมส์ลบจะสไลด์อมรเทพมาลีไหลออกไปทางด้านขวากับชาติชายชาติชายชาติชายกระชากลากแล้วกดไปตรงนี้ยังไม่ได้สงกรานต์ดวงน้อยโดนเกี่ยวแต่หนีเปิดเข้าไปทางขวาอมรเทพมาลีจังหวะนี้จบเลยและเป็นอย่างนั้นมา1-0แล้วครับตกใจ FC ขึ้นนำจนได้แล้วครับ เอาแล้วครับโปร่งใจนานาลากบอลมาครับหนาหนาหลงส่งเองครับไม่เข้าครับ นี่ครับเจ้าโมนายแล้วครับ พักบอลด้วยอกกดจริงเอาชันแลบลูกนี้ขวาไม่ได้ครับผู้รักษาประตู บอลอยู่ที่สงกรานต์ดวงน้อยเปิดขึ้นมาชาติชายตกวัดทิ้งลูกนี้โดนเซฟไม่ได้โดนผู้รักษาประตูบอลกลับมาเข้าเท้าของชาติชายเปิดย้อนกลับเข้ามาก็โดนทีเท่านั้นแหละครับ ที่ยุทธการ ถึงจังหวะนิดนึงครับช้าครับให้มาที่สงกรานต์ดวงน้อยโดนกดดันโดยเจ้าเจมให้มาที่บัญญัติให้มาที่ยุทธการแต่หนีลูกนี้โอ้โหตามบอลเจ๊กันดูเอาแล้วจะ ครับ ทำนำ เปิดกลับเข้ามาโอ้โห FC พี่โจ้ครับติดตามตลอดครับพี่โจ้ บุญบัญญัติครับนะครับ FC พี่โจ้ครับบุญบัญญัติ พี่โจ้ไหนครับอ้าวลูกนี้ก็หนีได้ครับ เจ้าหนุ่มณัฐวัฒน์นะครับ รอนะครับเผื่อโชคดีอาจจะได้เสื้อเอาแล้วลูกนี้แต่บอลหนีผู้รักษาประตูแล้วจิ้มเข้าไปครับอมรเทพมาลี นี่ครับสตาฟโค้ชโปร่งใจจะได้เตะ ดุมขึ้นมาครับนี่สังกัดโสกผักหวาน City ครับ อุดมพร สรายุทธ วุฒิพงศ์ ชัดชัยแต่แบนนี้ชัดชัยด้วยซ้าย ให้มาที่ชัดชัยชัดชัยให้มาที่พัฒนพงศ์เพียงหอมครับชิงแล้วก็โดดปัดตรงกลางมีอุดมพรดอกจันอุดมพรชิงจังหวะนี้แล้วซ้ายของอุดมพรให้มาที่ชัดชัยชัดชัยโอ้ ครับเกมยังอยู่ในเกมโอ้โหลูกนี้ไหลมาแล้วชัดชัยโอ้ยติดเชือกไม่ได้เฉยกับจังหวะเอาบอลลงพื้นได้แล้วแตะบอลเปิดไปก็ไปตรงกลางยังติดอยู่ที่เส้นอ๋อเอาก็บอกเลยครับขโมยแยกอาหารน้ำแข็งแช่อยู่ ไม่เย็น ไม่มีใครมาเลยครับต่อศักดิ์ให้มาที่ชัดชัย โอ้โห เพียงกันครับ โอ้จากจะเป็น นับผลครับ เรียบร้อยครับโอ้โห พุ่งไปถูกทางด้วยครับเจ้ากู เอา เท่าเหมือนกับเจ้ากูล ชายให้วงสวัสดิ์วงสวัสดิ์จ่ายหักข้อไม้กระสงการพวงน้อยโดนเจ้าเบนเสียบอลให้กับเจ้ากัปตัน ขวามีขยับแล้วครับนานากระชากลากไปถึงเส้นหลังตบกระบาลจังไม่ได้ให้มาที่กัปตันเจวงสวัสดิ์พัทรวุฒิโชติวงสวัสดิ์ให้มาที่อมรเทพอมรเทพไปที่ชาติชายประตูแรกมาไม่มา เรียบร้อยครับ ขึ้นนำจนได้ครับ1-0ครับอยู่ที่นานาโดนบังบีบกลับมาอมรเทพมาดิอมรเทพง้างดึงพึงและซัดลูกนี้ผ่าน บอลกลับเข้ามาอมรเทพดึงบอลคืนกลับหลังมาแล้วจังหวะนี้ดึงนาพลิกกลับมาที่ชาติชาย ชาติชาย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 ไปไหนครับชาติชายบังกันอยู่แล้วโดดเตะลูกนี้ครับ ทิ้งตัวเลยครับคุณครับ ครับ ที่ครับเปิดยกขึ้นมาครับกัปตันเจวงสวัสดิ์พัทรวุฒิโชติกัปตันเจบีบกลับมาลูกนี้ไม่ถึง5 3 5 2ลูกนี้ชาติชายจ่ายไปที่นานาเปิดกลับมาโอ้ยอมรที่ชาติชายชาติชายไหลมาให้นานาโอ้ย เข้าประตูสงให้มาที่นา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 เปิดกลับเข้ามาบีบมาลูกนี้แล้วยิงโอ้โห อมรเทพมาลีอมรเทพมาลีเลี้ยงจี้จิ้มตัวจ่ายมาที่ชาติชายชาติชายสปีดครับไอ้หนุ่มหัวเกรียนครับรอดอเด็กดีทุกคน อย่าบังไอ้เหลือง เยลโล่อย่าบังครับเนอ ใจนี่แมนยูอมรเทพ นี่ครับเขาส่งสัญญาณชูสองเอากำลังมันครับไม่ทบนะครับเดี๋ยวชูเสมอแล้วมันจะยุ่งครับ เอาบอลอยู่ที่นาโจ้นาโจ้หัก เอาเลยครับหลุดไปแล้วหลุดไปและลูกนี้บีบแล้วซ้ำเข้าไปประตู ไม่เข้าติดอยู่ที่ทางด้านกัปตันเจบีบมาลูกนี้โดนแซงโดนผู้รักษาประตูลูกนี้ลงไปอมรเทพอมรเทพมาดีจ่ายมาที่วงสวัสดิ์วงสวัสดิ์ที่ลูกนี้เอา โอ้โหครับเอาจนได้ครับเนี่ยครับก็ลูกนี้แล้วเขี่ยมากัปตันเจซัดครับติด ไปย้ายฝนตกอมรเทพมาดีอมรเทพปั่นลูกนี้จ่ายมาที่โช สวัสดิ์ให้ไปที่โยศิยาเปิดยัดเข้ามาตรงแล้วซัดลูกนี้เรียบร้อย ครับเอาอีกหนึ่งลูกนะครับอีกหนึ่งลูกก็จะครบ 10,000 บาทต้องการประตูที่3ให้เร็วที่สุดนะครับและยิง3-0ครับ โอ้โหครับเจ้านานาครับไอ้ดำดอบคอมยิงไปแล้ว2ประตูทำให้ Ban Prongjai ขึ้นนำ3-0